สวัสดีค่ะ
นางสาวทิติพรอุดหนุนค่ะ
ดิฉันนางสาว Oranee Naepchit ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแผนธุรกิจร้านชาบู ร้านชาบูที่เราเลือกเป็นร้านป้าป้าชาบูฟาร์มค่ะ อธิบายธุรกิจ สินค้าหรือบริการ ร้านชาบูฟาร์มเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นประเภทชาบูที่ให้บริการอาหารแบบบุฟเฟ่ชาบู รวมถึงเมนูชาบูแบบอ la carte ที่เน้นคุณภาพวัตถุดิบที่มีความสดใหม่โดยใช้เนื้อสัตว์จากฟาร์มที่ได้รับรองมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์และผักปลอดสารพิษ นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยอาหารที่หลากหลาย
วัตถุดิบ เนื้อสัตว์ประกอบด้วยเนื้อหมูและเนื้อวัวที่ได้รับรองมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์ 2. ผักสด เป็นผักปลอดสารพิษประกอบด้วยผักบุ้ง ผักกาดขาว ข้าวโพด แครอท และเห็ดชนิดต่างๆ 3. น้ำซุปประกอบด้วย 4 ชนิด คือ น้ำซุปน้ำใส น้ำซุปดำ น้ำซุปกระดูกหมู และน้ำซุปต้มยำ 4. น้ำจิ้มประกอบด้วย 3 น้ำจิ้ม คือ น้ำจิ้มคอนสี น้ำจิ้มสุกี้ และน้ำจิ้มงา 5. เครื่องดื่ม ได้แก่ ชาเขียว น้ำเก๊กฮวย ชามะนาว น้ำเปล่า พร้อมด้วยน้ำสมุนไพร ตอบโจทย์สำหรับคนรักสุขภาพ 6. เมนูอาหารทานเล่นประกอบด้วย ข้าวสวย ข้าวกระเทียม ไอศกรีม และเมนูทอดต่างๆ 7. เมนูชาบูแบบ à la carte ประกอบด้วย ชาบูหม้อไฟ หม้อเล็ก และสามารถเลือกรสชาติของน้ำซุปได้ ประกอบด้วย ข้าวสวย 1 ถ้วย สลัดไฮโดรโปนิก 1 ถ้วย และเครื่องดื่ม 1 แก้ว
รูปแบบการให้บริการ ร้านบุฟเฟ่ต์ป้าป้าชาบูฟาร์ม จะเปิดบริการตั้งแต่ 14 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา Last Order 21.30 นาฬิกา เพื่อให้เวลาครอบคลุมทั้งช่วงกลางวันและช่วงเย็น ในเวลาของการให้บริการ จัดการคิวจะใช้ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อให้ง่ายและสะดวก กำหนดระยะเวลาในการรับประทาน 1 ชั่วโมง 30 นาที ทำให้สามารถบริหารปริมาณลูกค้าได้ง่าย และหากลูกค้าท่านใดที่ทานเกินระยะเวลาที่กำหนด จะมีการปรับ โดยหากเกินเวลาที่กำหนดมา 10 นาที จะต้องจ่ายเพิ่ม 50 บาท เป็นต้น
ราคาผู้ใหญ่คิดอัตราราคา 329 บาทต่อคน เด็กสูงไม่เกิน 120 เซนคิดในอัตราร้อยละ 79 บาทต่อคน โดยเวลาในการรับประทานอาหาร 1 ชั่วโมง 30 นาที ราคาอาหารประเภท à la carte ชุดอาหารชาบูแบบ à la carte ราคา 159 บาทต่อชุดค่ะ
สถานที่การจัดจำหน่าย ช่องทางการจัดจำหน่ายของร้านป้าป้าชาบูฟาร์ม มีลักษณะเป็นห้องแถวขนาด 60 ตารางเมตร ตั้งอยู่ในอารีซอย 1 บริเวณโครงการสนามนภา ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่เป็นจำนวนมาก ทำเลอยู่ใจกลางแหล่งชุมชน เป็นศูนย์กลางของ ร้านอาหารสำหรับพนักงานออฟฟิศในย่านอารีย์ ซึ่งมีอาคารสำนักงานที่สำคัญต่างๆ ตั้งอยู่มากมาย นอกจากนี้ยังตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าอารีย์ ซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่ผู้คนส่วนใหญ่ใช้ในการสัญจร
การส่งเสริมการขายการสร้างภาพลักษณ์ให้กับกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมาย ได้ทราบถึงร้านชาบูฟาร์มว่าเป็นร้านชาบูฟาร์มที่มีคุณภาพของวัตถุดิบ รสชาติของอาหารและการให้บริการที่เป็นเลิศ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมต่างๆ ที่ทางร้านจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นให้กลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายเข้ามาใช้บริการกับทางร้าน
ด้านการโฆษณา 1. การโฆษณาผ่านเว็บไซต์ สื่อออนไลน์ในปัจจุบันถือเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคเป็นอย่างมาก สามารถเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง นอกจากนี้ยังมีต้นทุนต่ำ ร้านป้าป้าชาบูฟาร์มมีการประยุกต์ใช้สื่อออนไลน์ในการโฆษณาร้านได้แก่ เว็บไซต์ร้านป้าป้าชาบูฟาร์มใช้เป็นสื่อในการบอกข้อมูลทั่วไปของทางร้าน รายการอาหาร รูปแบบการให้บริการ สถานที่ตั้ง รวมถึงอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆของทางร้าน Facebook เป็นสื่อในการอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆของทางร้านเพื่อสร้างกระแสผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อให้เกิดการแชร์ต่อระหว่างกลุ่มผู้บริโภคด้วยกันเอง โดยจะอาศัย Facebook ในการโพสต์โปรโมชั่นประจำเดือน การเคลื่อนไหวของร้าน เมนูใหม่ๆของทางร้าน Instagram ของทางร้านจะคอยอัปเดตโปรโมชั่น รูปบรรยากาศภายในร้าน และเมนูต่างๆอยู่เสมอ เพื่อกระตุ้นให้ผู้บริโภคที่เล่นสื่อออนไลน์ ได้เห็นสภาพของร้านป้าป้าชาบูฟาร์ม และได้ทดลองเข้ามารับประทานในร้าน
ด้านการส่งเสริมการขาย 1 บัตรแสตมป์ เมื่อทานครบ 500 บาทจะได้รับแสตมป์ 1 ดวง เมื่อทานครบ 15 ดวงจะได้ทานบุฟเฟ่ต์ฟรี 1 ที่นั่ง 2 กิจกรรมแชร์ภาพผ่านเฟซบุ๊ก ลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ร้านป้าป้าชาบูฟาร์ม ถ่ายภาพแชร์ลงเฟซบุ๊กและแท็กแฟนเพจเฟซบุ๊กของป้าป้าชาบูฟาร์ม ทางร้านจะให้สินค้าพรีเมียมที่เข้ากับเทศกาลนั้นๆ เช่น ตุ๊กตาหรือสมุดบันทึกต่อ 1 ใบเสร็จ เพื่อให้เกิดกระแสการเคลื่อนไหวในเพจเฟซบุ๊ก 3. ส่วนลดสำหรับนักเรียนนักศึกษาและผู้สูงอายุ ร้านบุฟเฟ่ต์ป้าป้าชาบูฟาร์มมีนโยบายให้สิทธิประโยชน์แก่ผู้บริโภคกลุ่มนักเรียนนักศึกษา โดยเพียงใช้บัตรนักเรียนหรือนักศึกษา ทางร้านจะมีส่วนลด 10% ต่อ 1 ใบเสร็จ นอกจากนี้ยังมอบส่วนลดอีก 10% ต่อ 1 ใบเสร็จสำหรับผู้สูงอายุที่มี 60 ปีขึ้นไป เพียงแค่โชว์บัตรประจำตัวประชาชนของผู้สูงอายุ 4 กิจกรรมมา 4 จ่าย 3 ในช่วงเทศกาลวันหยุด เพียงลูกค้ามาใช้บริการอาหารประเภทบุฟเฟ่ต์กับทางร้านครบ 4 ท่าน ทางร้านจะคิดค่าบริการเพียง 3 ท่านเท่านั้น
การตลาดและพฤติกรรมของผู้บริโภค การตลาดและพฤติกรรมของผู้บริโภคของชาบู เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก เนื่องจากชาบูเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมและมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในตลาดอาหารทั้งในไทยและในต่างประเทศ โดยสามารถวิเคราะห์ได้ในหลายมิติ 1. กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ประชากรศาสตร์วัยรุ่นและคนทำงานมักจะชอบการทานอาหารที่สามารถแชร์กับเพื่อนๆ และมีบรรยากาศสบายๆ ในครอบครัว 2. ปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจ ราคาของชาบูสามารถมีความหลากหลาย ตั้งแต่ร้านราคาประหยัดไปจนถึงร้านระดับพรีเมียม ลูกค้าจะพิจารณาจากความคุ้มค่า คุณภาพของวัตถุดิบ การใช้วัตถุดิบสดใหม่ เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ดึงดูดลูกค้า 3. พฤติกรรมผู้บริโภค ผู้บริโภคมักจะเลือกทานชาบูในโอกาสพิเศษ เช่น การเลี้ยงฉลองวันเกิด หรือการรวมกลุ่มสังสรรค์ ความชอบในการเลือกวัตถุดิบและน้ำจิ้มตามที่ต้องการ
กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ดำเนินการโดยการทำธุรกิจโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด คือ ข้อระเบียบบังคับ ข้อจำกัดกฎหมายระเบียบกฎหมายที่มีผลต่อธุรกิจทั้งทางตรงและทางอ้อม อุปสรรคความเสี่ยง เป็นภัยคุกคาม เป็นข้อจำกัดต่างๆขององค์กร ซึ่งก็มีสภาพแวดล้อมภายนอกองค์กรที่ส่งผลเสียต่อการดำเนินธุรกิจขององค์กร ผู้บริหารจำเป็นต้องระวังในเรื่องของข้อจำกัดของการดำเนินธุรกิจ เพราะเราไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราสามารถป้องกันไม่ให้เกิดได้
ความเสี่ยงภายใน สินค้าและบริการไม่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ทางร้านจะดำเนินการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการให้บริการของทางร้าน โดยการใช้รูปแบบสัมภาษณ์จากกลุ่มลูกค้าที่ใช้บริการของทางร้าน ซึ่งเป็นคำถามเกี่ยวกับรสชาติอาหาร คุณภาพของวัตถุดิบ บรรยากาศภายในร้าน สิ่งที่ลูกค้าประทับใจ รวมไปถึงข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือสิ่งที่ควรปรับแก้ไข ความเสี่ยงภายนอก ร้านยังไม่เป็นที่รู้จัก ดังนั้นทางร้านต้องดำเนินการปรับปรุงหรือเพิ่มการสื่อสารผ่านตลาดออนไลน์ กับกลุ่มลูกค้าให้มีความทั่วถึงมากขึ้น โดยการจ้างอินฟลูเอนเซอร์ที่กำลังเป็นกระแสหรือเป็นที่รู้จักในด้านอาหาร และสามารถสื่อสารแบรนด์ของทางร้านได้เป็นอย่างดี
คำแนะนำ 1 แนวทางการจัดการที่มีรายการอาหารสำหรับคนรักสุขภาพและแนวทางในการให้เลือกทานอาหารสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการของทางร้าน คือปิ้งย่างและชาบู ในมุมของผู้ประกอบการจะเลือกแนวทางในการเพิ่มรายการอาหารที่มีความหลากหลายมากขึ้น 2. การจัดการที่มีรายการอาหารสำหรับคนรักสุขภาพ ซึ่งผู้วิจัยคิดว่าแนวทางที่ผู้ประกอบการเลือกสามารถทำได้ไม่ยาก เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าที่เข้ามาในร้านเพิ่มขึ้น แต่ผู้ประกอบการควรจะคำนึงถึงสิ่งที่จะสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ด้วย นั่นก็คือการเพิ่มอาหารปิ้งย่างเข้ามาในร้าน
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ